พะแนงเนื้อนะจ๊ะ มีนี่เลยจ้าเครื่องปรุงวัตถุดิบนะคะ มีเนื้อ สามร้อยยี่สิบ กรัม พริกแกง สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ มะเขือพวง หนึ่งร้อย กรัม กะทิกะทิกล่องจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองกล่องนะจ๊ะ แล้วก็มีนางเอกนี่นะจ๊ะ นางเอกประดับหน้าตาแล้วก็ใบมะกรูดจ้า
สวัสดีจุงกะค่ะ พี่พี่เพื่อนเพื่อนแม่เออบองโอนกรุกเนียจ้า สวัสดีค่ะ ฮัลโหลฟรอยเดอร์ ละเกโมติดหอยเดอร์ละเก ละเกนี่เมียนคณะ <laughs> โนตะเองวางเวงเดียวได้ โนเจียเอากรบกรบเนียเอ้ยน้อยสรกนะโนนำในสู้เด้อบองโอน อาคลาก็ตึกเจริญก็ซ้ายในน้องสดาโจรตะดบตุโจรเลยนะ มีเมียนแต่ตึกพลิงสับไงนี่ก็พลิงเงียรึงอ่ะ เรียนคากลงได้โดด <laughs> เวลาดองเวลาเงีย สู้สู้เด้อบางโอนรักษาคลุนสุขภาพกาย เชื้อโรคเวกโมนางพลิงนางเพียวนางตึก รุ่นระเบียสับไงโรคกระเจริญรักษาคลุนรักษาปราณคุณเองก็ไม่โซคำ <laughs> เด้งกับคำโอ้ยนะ โอ้ยโอ้ยโจ วันนี้เมนูที่บ้านพะแนงเนื้อนะคะ
หั่นเนื้อหั่นผักเล็กน้อยนะคะ พี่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 เพื่อนเพื่อนอย่าไปหั่นไปหั่นตามตามยาวแบบนี้นะคะ เราต้องหั่นแบบนี้นะคะ หั่นขวางอย่างนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเนื้อ ไปคั่วกับกะทินะคะ เอาไปผัดให้หอมนะคะ นิดนึง เขาจะได้หอมหอมจ้าหอมกลิ่นกะทินะคะพี่พี่ นะคะเอาไปคั่วกับกะทินิดนึงพอสุกพอประมาณนะคะเราก็ตัดเนื้อพักนะคะ พอประมาณนี้นะจ๊ะพอน้ำเขาจะออกจากเนื้อเห็นไหมคะ น้ำจะออกจากเนื้อเยอะเลยจ้าขึ้นได้เลยจ้าแล้วก็ก็เอากะทิลงไปคั่วให้แตกมันเลยนะคะไฟแรงก่อนนะคะแล้วค่อย ลดไฟกลางนะคะ อันนี้มันก็แตกแห้งแล้วนะจ๊ะใส่พริกแกงลงไปคั่วก่อนนะจ๊ะ ถ้าในนี้แห้งนะคะในหม้อนี้แห้งเราก็เติมกะทิลงไปเลยจ้าอีกกล่องหนึ่งนะจ๊ะ นี่ค่ะ ให้เขาแตกมันอีกนะจ๊ะ จะได้ที่แล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆหน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะเป็นมันแผลบเลยลงไปนะคะน้ำที่เขาออกจากเนื้อนี่นะคะลงไปก่อนนะคะ เทน้ำลงไปก่อนจ้าโอ้ยน้ำเยอะเลย ผสมแล้วได้ประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆเพื่อนๆถ้วยนี้นะคะถ้วยมันได้ที่แบบนี้แล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็เอาเครื่องปรุงลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะเราก็เทน้ำลงไปนะคะหางกะทินะคะ หางกะทิที่เราใส่กับน้ำนี่นะจ๊ะลงไปเพื่อนๆใส่เนื้อลงไปนะคะ แดงมากเลยจ้าจากน้ำพริกแกงของเรานะคะจากพริกแกงนะคะคั่วกะทิก็แตกมันเขาจะออกมาสวยแบบนี้จ้า แล้วทีนี้เราก็จะใส่มะเขือนะคะ จะใส่มะเขือนะคะใส่มะเขือลง จ้า นางเอกนะคะใส่นางเอกลงไปจ้า อันนี้ไว้ประดับนิดนึงจ้าใส่นางเอกลงไป แล้ว เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้าไม่ต้องใส่ พะแนงเนื้อก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้นะจ๊ะใครที่ชื่นชอบเมนูนี้ก็เอาไปทำทานได้นะคะกับครอบครัวลูกหลานนะคะเครื่องปรุงพี่ๆเพื่อนๆปรับลดเพิ่มจำนวน
ขอบคุณมากค่ะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ จุ้งกะสวัสดีค่ะ